สวัสดีค่ะแอดมินพี่ใจทยอพารวยนะคะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เพื่อนๆจ้ะวันนี้พี่ใจก็จะมาสรุปนะคะ4นอยของวันที่5นะคะเพื่อนๆจ้ะก่อนจะไปสรุปเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะเพื่อนจ้ะคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ้ะ โอเค วันนี้พี่ใจก็จะมาสรุปให้ดูเนาะ4นอยเจาะเด่นนะคะ เพื่อนๆแยกรอบให้เนาะเด่นรวมสูตร1คือ8กับ6นะคะเพื่อนๆแล้วก็สูตร2ก็คือ2 3 4นะคะ เด่นแล้วก็มาจับคู่เลยนะเพื่อนๆดูนะคะ เราไปดูเฉพาะกิจนะพี่ใจให้เด่น6กับ3นะคะ3ก็เป็น8นะคะ6ก็เป็น9ได้นะพี่ใจก็วางแบบนี้เนาะ ผลที่ออกก็คือ195นะคะเพื่อน72เห็นไหมคะเพื่อนๆ95เห็นไหม95นะถ้าใครใช้9นะเพราะว่า เนี่ย95นะคะเพื่อนๆเนี่ยใช้ตัวแบบนี้นะถ้าใครเลือก9ไปก็ได้เนาะนะคะเพื่อนแล้วก็รอบพิเศษเนาะรอบพิเศษนะคะพี่ใจให้เด่น1กับ4นะคะเพื่อน อันนี้1เข้านะคะเพื่อน1เข้าเลยนะคะ2 1กับ1 6นะคะ1 6ก็ตัวเจาะ2 1ก็ตัวเจาะนะคะตัวกลับวิ่งรูดเนาะ แล้วก็ส่วนปกตินะคะส่วนปกติพี่ใจให้เด่นที่2กับ3นะคะผลที่ออกก็คือ9 6 7 2 3มาคู่นะคะเพื่อนมาด้วยกันนะคะ2 3ตรงๆเลยไม่ต้องกลับอันนี้นะคะเพื่อน2 3ในเด่นรวมนะเพื่อนเพื่อนดูนะคะเพื่อนจ๋าเนี่ย ในเด่นรวมนะคะใครสามารถที่จะเอามาจับดูนะคะ มาจับเนี่ยได้เลยนะคะเพื่อนต่อไปก็รอบ VIP ค่ะรอบ VIP พี่ใจให้เด่น1กับ2นะพวกนี้ออก9 9 3 4 3เด่นรวมมา4 3เพื่อนๆเด่นรวมมา4 3แต่ว่าตัวเด่นของพี่ใจให้หลุดนะคะเพื่อนๆหลุดไปเนาะ แล้วก็ วันนี้ก็มีเข้าเนาะมีเข้าตั้งแต่เนี่ยถ้าเกิดตัวที่พี่ใจวางให้ว่าถ้าใครชอบ9หรือชอบ8อะไรเงี้ยคือ3กับ8พี่ใจมันจะตัวเดียวกันกับ6กับ9นะคะชอบกับ โอเคเราก็ไปต่อของวันที่6กันเลยนะคะเพื่อนจ้ะ ส่วนวันที่6เนาะพี่ใจให้เด่น4นอยเจาะเด่นแยกเด่นทุกนอยนะแยกให้นะวิ่งรูดนะคะเพื่อนสายวิ่งสายรูดเนาะสายวิ่งสายรูดนะคะ ส่วนเด่นรวมสูตร1พี่ใจให้เด่นที่5กับ4นะ สูตร2 8 9 0นะคะเพื่อนๆแล้วก็ เด่นเฉพาะกิจพี่ใจให้เด่นที่5กับ6นะคะเพื่อน6กับ9ตัวเดียวกันนะพี่ใจก็วางให้อย่างนี้เนาะ6กับ9โอเคเขียนไว้อย่างนี้นะคะถ้าใครจะชอบ6 9ก็เปลี่ยนเป็น9เนาะ ลมแรงขอโทษค่ะเพื่อนอยู่ข้างนอก ต่อไปค่ะเด่นพิเศษเนาะเด่นพิเศษพี่ใจให้เด่นที่8กับ9เนาะ8เป็น3 9เป็น6พี่ใจก็เลยจับคู่ให้อย่างนี้ให้3 9 3 6นะคะเพื่อนๆแล้วก็วางให้แบบนี้ถ้าใครชอบนะอันนี้คือถ้าใครชอบ6ก็ใช้6นะคะ ส่วนปกติพี่ใจก็ให้เด่นที่3กับ6นะคะ3กับ6เนี่ยพี่ใจก็วางให้แบบนี้ก็จะจับคู่ให้อย่างนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบตัวไหนก็เลือกไปชอบ9หรือชอบ6นะคะหรือชอบ8ก็ ดูที่เด่นรวมนะเพื่อนๆดูที่เด่นรวมนะคะมันเป็น8นะคะ เด่นรวมเป็น8เนาะแล้วก็ต่อไป VIP นะคะ VIP พี่ใจให้เด่นอยู่ที่5กับ0นะคะเพื่อนๆ5กับ0นะ ที่พี่ใจติ๊ก0 0เพราะว่ารู้สึกมันจะเด่นที่0นะวันนี้มันจะเด่นที่0นะคะเพื่อนๆนะคะมันจะมาจับเป็นคู่ได้ตัว0นะคะเพื่อนๆอาจจะมาเบิ้ลก็ได้นะ มาเบิ้ลก็ได้นะคะเพื่อนๆมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆตัวเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆจะไม่มีใครที่แบบว่าอุ้ยจะแม่นทุกรอบทุกวันได้นะคะเพื่อนๆจ๋าก็สำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้แค่นี้นะคะก่อนออกไปก็ขอให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภแล้วก็รักษาสุขภาพมีความสุขกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ใจด้วยนะคะก่อนออกไปนะคะสวัสดีค่ะ